วันนี้ก็จะมาตอบทุกคำถามเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการรองปลายก็จะช่วยให้ interdome คือการเย็บปลายจมูกใหญ่ๆ ปลายจมูกชมพู่หรือว่าจมูกเนี่ยเป็นรูกลมแต่ปีกจมูกไม่ได้ใหญ่ได้ทรงที่เหมาะสมกับคนไข้หรือว่าทรงที่คนไข้ต้องการมากขึ้นค่ะ Medical Implant Grade อยู่ได้ตลอดชีวิตนิ่มบิดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอไข่มุกนะคะ แพทย์หญิงณัฐนิชาพัฒน์ชาญธราหพงศ์นะคะ เป็นแพทย์ประจำอยู่ที่ Duck Clinic ค่ะ วันนี้นะคะหมอนะคะจะมาทำ คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับศัลยกรรมที่มีคนถามค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบทุกคำถามเลยนะคะ
เสริมจมูกทรงไหนเป็นที่นิยมที่สุดของ Duck Clinic คะ
ค่ะ จริงๆแล้วเราก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วก็ฐานเดิมด้วยนะคะ ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนและฐานเดิมเป็นแบบไหนจำแนกหลักๆก็จะมีประมาณ ห้าถึงหก ทรงนะคะ แต่ว่าที่นิยมที่สุดก็จะเป็น slope ปลายพุ่งนะคะ จะทำให้หน้าเนี่ยค่ะ ดูอ่อนหวานละมุนนะคะ แล้วได้ปลายที่ค่อนข้างพุ่งออกมา
ค่ะ ข้อสองค่ะ เสริมจมูกแบบรองปลายคืออะไรคะ แล้วทำไมถึงต้องทำ
การรองปลายเนี่ยมีหลายแบบมากวัสดุที่มาใช้ในการรองตรงนี้นะคะ ก็คือมีเรื่องของกระดูกอ่อนหลังหูหรือเนื้อเยื่อของเราภายในร่างกายต่างๆ หรือว่าไขมันเองเนื้อเยื่อเทียมต่างๆนะคะให้ลดแรงตึงนะคะ จากการที่ซิลิโคนจะสัมผัสเนื้อกับเราได้โดยตรง ก็ยังช่วยเพิ่มองศาของปลายให้พุ่งและก็เชิดมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ข้อสามนะคะ การเย็บ interdome คืออะไรคะ แล้วมันดีจริงไหม
เย็บ interdome คือการเย็บตกแต่งปลายจมูกนะคะ ปลายจมูกของเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่ประมาณนี้เหมือนสองภูเขานี้นะคะ การเย็บนะคะก็คือจะเย็บเอ่อสองยอดภูเขาเนี่ยให้มาชิดกัน ฉะนั้นแล้วปลายจมูกของเราที่กว้างเนี่ยก็จะชิดกันรับกับสันจมูกมากขึ้นนะคะ
แล้วคนแบบไหนที่จะเหมาะกับการเย็บ interdome บ้างคะ
จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยสามารถเย็บ interdome ได้ แต่คนที่หมอจะแบบ concern เป็นพิเศษหรือเชียร์เป็นพิเศษก็จะเป็นพวกที่ปลายจมูกใหญ่ๆ ปลายจมูกชมพู่หรือว่าจมูกเนี่ยเป็นรูกลมแต่ปีกจมูกไม่ได้ใหญ่ ต้องการเย็บเพื่อให้แบบปีรูจมูกเนี่ยค่ะเป็นวงรีมากขึ้นประมาณนี้
ค่ะ ข้อสี่หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าเหลาซิลิโคนเคสต่อเคสนะคะ มันคืออะไรแล้วมันดียังไงคะ
การเหลาซิลิโคนเคสต่อเคสเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะสำหรับหมอ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความยาวของจมูกหรือองศาของแต่ละจมูกเนี่ยไม่เหมือนกัน การเหลาซิลิโคนเนี่ยของหมอเคสต่อเคสเนี่ยจะช่วยให้ซิลิโคนแนบชิดติดชั้นกระดูกนะคะ แล้วก็ได้ทรงที่เหมาะสมกับคนไข้หรือว่าทรงที่คนไข้ต้องการมากขึ้นค่ะ
ค่ะ เทคนิคไหนดีกว่ากันคะ ระหว่าง closed หรือ semi
จริงๆก็ดีทั้งสองแบบนะคะ อยู่ที่ว่าคนไข้เนี่ยสะดวกเทคนิคไหน หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถมาปรึกษาหมอได้นะคะ หมอเดี๋ยวหมอจะให้คำแนะนำเองค่ะ เทคนิค close นะคะ ก็จะเป็นทั่วไปที่มีอยู่กันในเมืองไทยนะคะ ก็คือเปิดแผลหนึ่งข้างนะคะ ใส่ซิลิโคนเข้าไปปรับตกแต่งฐานนิดหน่อยประมาณนี้ ส่วน semi open นะคะ ก็คือเป็นการเปิดแผลทั้งสองข้างนะคะ ไม่ได้เปิดตรงกลางนะ เปิดแผลทั้งสองข้างตามรูปเลยนะคะ อัตราการเอียงนะคะ ปรับตกแต่งฐานนิดหน่อย แต่ว่า semi open จะได้เย็บกระดูกอ่อนที่ปลายจมูกนะคะ ตกแต่งปลายจมูกให้พุ่งและเชิดขึ้นค่ะ ประมาณนี้
ค่ะปัญหาจมูกทะลุเกิดจากอะไรคะ
มีหลายสาเหตุมากเลยนะคะ เรื่องนี้อ่ะหลักๆนะคะ หนึ่งก็คือ การเลือกซิลิโคนที่มีรูปร่างไม่เหมาะสมหรือถูกต้องนะคะ เช่นซิลิโคนเนี่ยยาวเกินไป แหลมเกินไป หรือว่าหนาเกินไป สองนะคะ ซิลิโคนที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย อยู่ไปนานๆถูกเสียดสี เป็นสิว การอักเสบ หรือขยับการโยกเนี่ย ก็สามารถที่จะไปกระตุ้นการทะลุได้นะคะ สาม ก็คือการวางตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมเนาะ เกิดการเบี้ยวเอียงแล้วมีแรงไปกดทับเยอะๆ ก็สามารถจะทำให้เกิดการทะลุได้เช่นกันค่ะ
ที่ Duck Clinic ใช้ซิลิโคนแบบไหนบ้างคะ
ขึ้นอยู่กับว่าฐานเดิมของคนไข้เป็นยังไง หรือว่าคนไข้ต้องการให้ออกมาเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าที่ซิลิโคนของทาง Duck Clinic ทุกตัวนะคะ จะเป็น medical implant grade อยู่ได้ตลอดชีวิตนิ่มบิดได้ค่ะ
ก่อนทำศัลยกรรมควรปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
อย่างแรกเลยนะคะ หมออยากให้แจ้งประวัติโรคประจำตัวและยาที่ทานอยู่ณตอนนั้นๆนะคะสำหรับใครที่มียาประจำตัวอยู่เนี่ยสามารถปรึกษาหมอได้ อย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ เป็นยาที่มีผลต่อเกล็ดเลือดนะคะ ถ้าใครจำเป็นต้องทานต้องแจ้งหมอทุกครั้งเนาะสำหรับการปฏิบัติตัวหลังการทำศัลยกรรมกับหมอไข่มุกไปนะคะ หมอก็จะนัดมาล้างแผลก่อนเนาะเพื่อจะได้ช่วยดูว่าคนไข้เนี่ยล้างแผลได้สะอาดถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็จะมีทีม after care นะคะ ให้ส่งรูปหาหมอทุกวันนะคะ อันนี้คือข้อดีของทางคลินิกเลยที่ทุกคนต้องส่งรูปหาหมอหลังล้างแผลเสร็จนะคะ หมอจะช่วยดูเองนะคะ ทุกเคสก็คือการมา follow up ตามที่หมอนัดนะคะ ห้ามหนีห้ามเบี้ยวนะคะ ประมาณนี้
เสริมคางแผลในกับแผลนอกต่างกันยังไงคะ แล้วก็แบบไหนดีกว่ากัน
แผลในนะคะก็คือจะไม่มีทิ้งรอยแผลเป็นไว้เลยสักนิดเดียวนะคะ แผลในเนี่ยจะต้องมีการดูแลความสะอาดเป็นพิเศษภายในช่องปากนะคะ แล้วก็จะมีการบวมนานกว่าแผลนอกนิดหน่อยนะคะ แผลนอกเนี่ยก็จะกรีดนะคะ ตรงคางเป็นแผลข้างนอกเลย ข้อดีก็คือบวมน้อยกว่า แต่ว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดแผลเป็นได้นะคะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคนไข้เลยว่าจะเลือกแผลในหรือแผลนอก
หลังเสริมคางต้องดูแลยังไงเป็นพิเศษบ้างคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เนี่ยทำแผลในหรือแผลนอกนะคะ ถ้าแผลนอกก็ทำแผลเช้าเย็นปกติเลย ส่วนแผลในเนี่ยจะต้องมีการบ้วนปากทุกสองชั่วโมงในช่วงแรกนะคะ ทานอาหารอ่อนๆนะคะ เพื่อให้ไหมที่กำลังจะละลายเนี่ยไม่เกิดการอักเสบนะคะ